เหตุที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรงแปดประการ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ลำดับนั้นท่านพระอานนท์ได้มีความคิดดังนี้ว่า น่าอัศจรรย์จริงไม่เคยปรากฏ แผ่นดินไหวครั้งนี้รุนแรงจริง แผ่นดินไหวครั้งนี้รุนแรงจริงๆ น่าสะพรึงกลัว ขนพองสยองเกล้า ทั้งกลองทิพย์ก็ดังกึกก้อง อะไรหนอแล เป็นเหตุ อะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรง จึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่ง ณ ที่สมควร ทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ น่าอัศจรรย์จริง ไม่เคยปรากฏ แผ่นดินไหวครั้งนี้รุนแรงจริง แผ่นดินไหวครั้งนี้รุนแรงจริงๆ น่าสะพรึงกลัว ขนพองสยองเกล้า ทั้งกลองทิพย์ก็ดังกึกก้อง อะไรหนอแลเป็นเหตุ อะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรง พระพุทธเจ้าค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า อานนท์ เหตุปัจจัยแปดประการนี้ที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรง เหตุปัจจัยแปดประการอะไรบ้าง คือหนึ่ง มหาปฐพีนี้ตั้งอยู่บนน้ำ น้ำตั้งอยู่บนลม ลมตั้งอยู่บนอากาศ เวลาพายุพัดแรงย่อมทำให้น้ำกระเพื่อม น้ำที่กระเพื่อมย่อมทำให้แผ่นดินไหวตาม นี้เป็นเหตุปัจจัยประการที่หนึ่ง ที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรง สอง สมณะหรือพราหมณ์ผู้มีฤทธิ์ มีความชำนาญทางจิต หรือเทพผู้มีฤทธิ์มีอานุภาพมาก ได้เจริญปฐวีสัญญานิดหน่อย แต่เจริญอโปสัญญาจนหาประมาณไม่ได้ จึงทำให้แผ่นดินนี้ไหวสั่นสะเทือนเลื่อนลั่น นี้เป็นเหตุปัจจัยประการที่สอง ที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรง สาม คราวที่พระโพธิสัตว์มีสติสัมปชัญญะ จุติจากสวรรค์ชั้นดุสิต เสด็จลงสู่พระครรภ์ของพระมารดา แผ่นดินนี้ก็ไหวสั่นสะเทือนเลื่อนลั่น นี้เป็นเหตุปัจจัยประการที่สาม ที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรง สี่ คราวที่พระโพธิสัตว์มีสติสัมปชัญญะ ประสูติจากพระครรภ์ของพระมารดา แผ่นดินนี้ก็ไหวสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นนี้เป็นเหตุ ปัจจัยประการที่สี่ที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรง ห้า คราวที่ตถาคตตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ แผ่นดินนี้ก็ไหว สั่นสะเทือนเลื่อนลั่น นี้เป็นเหตุปัจจัยประการที่ห้า ที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรง หก คราวที่ตถาคตประกาศธรรมจักรอันยอดเยี่ยมให้เป็นไป แผ่นดินนี้ก็ไหวสั่นสะเทือนเลื่อนลั่น นี้เป็นเหตุปัจจัยประการที่หก ที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรง คราวที่ตถาคตมีสติสัมปชัญญะ ปลงอายุสังขาร แผ่นดินนี้ก็ไหวสั่นสะเทือนเลื่อนลั่น นี้เป็นเหตุปัจจัยประการที่เจ็ด ที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรง คราวที่ตถาคตปรินิพพานด้วยอนุปาทิเศษนิพพานธาตุ แผ่นดินนี้ก็ไหวสั่นสะเทือนเลื่อนลั่น นี้เป็นเหตุปัจจัยประการที่แปด ที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรง อานนท์ เหตุปัจจัยแปดประการนี้แล ที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรง